บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เฉพาะ สอง กลุ่มนี้เงินเข้า สามร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม สอง กลุ่มนี้เท่านั้นที่จะได้เงินเข้า สามร้อย บาท ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มาดูกันว่าเป็นตัวคุณหรือเปล่า กลุ่มที่หนึ่งครับ คุณจะต้องเป็นกลุ่มที่ ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบ อี เค วาย ซี นะครับ ทันภายใน ยี่สิบหก พฤษภาคม ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้คือการยืนยันตน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ย สิบสาม หลักให้ทันนะครับ ภายในวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด คุณต้องอยู่ใน สอง กลุ่มนี้ทั้งคู่เลยนะครับ ต้องยืนยันตนภายใน ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนภายในวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด กลุ่มนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ คุณต้องอยู่ใน สอง กลุ่มนี้นะครับ ถึงจะได้นะ ต้องอยู่ทั้ง สอง กลุ่มเลย จะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ไม่ได้ ถ้าคุณอยู่แค่กลุ่มนี้ แล้วกลุ่มสองคุณไม่ได้อยู่ก็ไม่ได้ ต้องอยู่ทั้งสองกลุ่ม ถึงจะได้เงินในครั้งนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็กลุ่มแรกก่อน เราเช็คพร้อมกัน คุณอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณอยู่ ยินดีด้วยครับ คุณได้อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งแล้ว แต่คุณต้องอยู่ในกลุ่มที่สองด้วย ถึงจะได้เงินแบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มที่สองที่คุณต้องอยู่คือต้องเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุครับ ที่อายุ หกสิบ ปี ขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากคุณไม่ใช่กลุ่มผู้สูงอายุ คุณจะไม่ได้ในส่วนตรงนี้ เพราะว่าเงินครั้งนี้ให้สำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุเท่านั้นนั่นเองถึงจะได้นั่นเองนะครับ หากคุณไม่ใช่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้นั่นเอง ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยสำหรับเงิน สามร้อย ในส่วนตรงนี้ เป็นรายละเอียดที่ ได้หลายวันนะครับ ไม่ใช่ได้เฉพาะวันที่ สิบสอง มิถุนายน มีตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม มิถุนายนนั่นเองนะครับ ก็เป็นทั้งหมดเลย สาม วันในส่วนตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย วันที่อื่น เผื่อคุณไม่ได้วันนี้คุณอาจจะได้วันอื่นก็ได้ สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่คลิปเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครที่มีบัตรเก่านะครับ ตอนนี้ด่วนมาก ต้องรีบไปดูอย่างด่วนเลยนะครับ มีคลิปหนึ่งที่ผมได้จัดทำเอาไว้ คุณมีโอกาสจะได้เงินหลายพันบาท ซึ่งหลายพันบาทตรงนี้เนี่ย จะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้เงินตรงนี้ คุณต้องไปดูคลิปนั้นเลย ผมได้สรุปเอาไว้อย่างละเอียดเลย หลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้ครับ นี่ก็คือข้อมูลสำคัญที่นำมาฝากทุกท่าน อยากให้ทุกท่านได้เงินกันทั่วหน้า ได้เงินกันทุกคน ไม่ให้พลาด เงินในส่วนตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นควรจะเป็นของคนที่ รู้แล้วก็ทำตาม แล้วก็จะไม่พลาดครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ